เออวันนี้วันวาเลนไทน์แล้วนี่นะ
เคยพลาดพลั้งและทำผิดไป
ออมฉันจะเอาไปให้เธอเอง
เคยเสียใจเมื่อตอนที่สายความรักที่มันดูแลไม่ได้สุดท้ายก็ต้องเสียใจ จนพบเธอที่เดินเข้ามา
นั่นไงดอกไม้
เรียนรู้ว่าในวันต่อไป ทุกวันจะมีความหมาย
ดอกนี้สินะ
ทุกวันจะอยู่เคียงข้างเธอวันวาเลนไทน์มันก็คงเป็นวันไม่สำคัญอีกต่อไปเป็นวันธรรมดามันก็คงเป็นวันไม่พิเศษ
ออมจ๋าผมมาแล้วที่รัก
สำหรับฉั น
จ๋า
วันแห่งความรักฉันมีให้เธอทุกวัน
นี่ผมมีดอกไม้มาให้
ไม่ว่าที่ถึงฉัน
เรามีคนใหม่แล้วขอโทษด้วยนะจิน
ไม่ว่าจะวันไหนไหนดอกไม้ช่วยรับไม่จากฉันที
เราคงคบกันไม่ได้
เมื่ออะไรกันเนี่ยวาเลนไทน์ทั้งทีเขาสมหวังกันเขารักกัน
ให้เธอคนที่แส นดี
ทำไมเราต้องมาอกหักด้วยนะเนี่ย
หนึ่งปีไม่มีครั้งเดียว
แถมดอกไม้ยังโยนทิ้งให้ดีๆไม่ได้อีก
ไม่เกี่ยวจะเป็นวันไหนยังไงก็รักเธอ
เหรอ อืม
รู้ตัวเป็นคนปากแข็งรักแล้วไม่แสดงออกมา
ทำไมชีวิตเราต้องเป็นอย่างนี้ด้วย
ความหลังคอยเตือนให้รู้ว่า
อืม ต้องสมควรมีชีวิตต่อไปแล้ว
อย่าทำเมื่อตอนเสียไป คำว่า
เออทำไมถึงทิ้งกันได้ลงคองั้นลูกเราคงไม่มีประโยชน์แล้วเออ
รักแค่เพียงหนึ่งคำ พูด ซ้ำๆพูดมันให้ชิน ทุกวันเธอจะได้ยิน
อืม
กับคำว่าฉันรักเธอ วันวาเลนไทน์มันก็คงเป็นวันไม่สำคัญอีกต่อไปเป็นวันธรรมดามันก็คงเป็นวันไม่พิเศษสำหรับฉั
เออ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 
น วันแห่งความรักฉันมีให้เธอทุกวัน
อันความคนนี้คงไม่สำคัญแล้ว เออฉันมาสมควรจะมีชีวิตต่อไปแล้ว
ไม่ว่าที่ถึงฉัน
หยุดก่อน
ไม่ว่าจะวันไหนไหน
จิน อย่าเพิ่งฆ่าตัวตายสิ
ดอกไม้ ช่วยรับไปจากฉันที
จิน ชีวิตนายจะไม่จบโดยผู้หญิงเพียงคนคนเดียว
ให้เธอคนที่แส
หรอก
นดี
วันวาเลนไทน์ไม่มีใครสมหวังทุกคนหรอก
หนึ่งปีไม่มีครั้งเดียวไม่เกี่ยวจะเป็นวันไหน
ปีหนึ่งจะมีเพียงแค่ครั้งเดียวนะ
ยังไงก็รักเธอ
มันก็ยังเหลืออีกตั้งหลายปีนี่ ขนาดเรายังไม่มีแฟนเลย ฉัน ฉันยังไม่มีแฟนก็จริงนะ
วันแห่งความร
แต่อัยู่แบบอินดี้
ก ฉันมีให้เธอทุกวัน
รักที่หน่อย ดีอ่ะมันอยู่โดดเดียว
ไม่ว่าที่ถึงฉัน
นายลองไป cast เกมแบบที่เราไปขึ้นบ้างสิ
ไม่ว่าจะวันไหนไหนดอกไม้
โอเคฉันจะลองดู
ช่วยรับไปจากฉันทีให้เธอ คนที่แสนดี หนึ่งปี
สวัสดีครับผมมันจินเทพมรณะนะครับโอ้โหวันนี้ผมก็จะมา cast เกม Minecraft นะครับ โอเคนะครับ เราก็มาสร้างเล่ากันนะครับเอ้ยเฮีย creeper
วันแห่งความรักฉันมีให้เธอทุกวัน ไม่ว่าอาทิตย์ถึงจันทร์ ไม่ว่าจะวันไหนไหนดอกไม้ ช่วยรับไปจาก